ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
พี่ดาวคะทำไมพัดมีแต่เศียรล่ะคะ
ที่ชั้น 3 ของพระมหามณฑปวัดไตรมิตร เขาได้จำลองวิธีการสร้างพระและก็ความเป็นมาของหลวงพ่อทองคำซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญของวัดนี้ให้เราได้ชมกันจ้ะ
พระทองคำเป็นทองทั้งองค์เลยหรือเปล่าคะ
หลวงพ่อทองคำเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สร้างจากทองคำธรรมชาติเนื้อบริสุทธิ์สันนิษฐานว่าสร้างโดยฝีมือของช่างหลวงในสมัยสุโขทัยเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามและแยบยลในการสร้างเพราะสามารถถอดองค์ประกอบพระได้ถึง9ส่วนด้วยกุญแจกลใต้ฐานจ้ะ
คือในสมัยก่อนเนี่ยคนไทยใช้ศาสนาพุทธเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็เลยนิยมสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็เป็นที่สักการะเคารพไงล่ะ
ส่วนวิธีการสร้างก็มีรูปแบบและก็มีขั้นตอนมากมายเลยนะคะตามแบบฝีมือของช่างในสมัยโบราณค่ะ
แต่เล็กสงสัยว่าทำไมต้องวางเศียรพระค่อมลงด้วยล่ะคะ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ
ถ้าหนูดูเนี่ยนะจะเห็นได้ว่าเศียรพระเนี่ยคว่ำลงจริงอย่างที่เล็กพูดเวลาที่เขาจะหล่อพระเนี่ยเขาจะทำรูปร่างที่เศียรอยู่ข้างล่างและเขาก็เทวัตถุที่ต้องการทำพระด้านบนก็จะไหลลงมาอยู่ด้านล่างก็เลยได้รูปเศียรพระที่หน้าตาแบบที่เห็นอย่างนี้
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณลุงเห็นน้องเล็กยกมือไหว้พระอยู่ตั้งนานอยากจะรู้จริงๆว่าน้องเล็กอธิษฐานหรือน้องเล็กคิดอะไรในใจตอนไหว้พระ
ก็เพื่อแสดงความ เคารพและให้พระคุ้มครองด้วยไงคะ
อ้าวแล้วพี่ดาวล่ะ
เราคิดว่าเราไหว้พระพุทธรูปเพื่อเป็นสิ่งที่เคารพบูชาแทนองค์พระพุทธเจ้าเพื่อระลึกถึงคุณความดีขององค์ท่านค่ะและเราก็เคยอ่านในหนังสือสารานุกรมไทยมาเขาบอกว่าพระพุทธรูปไม่ใช่รูปเหมือนของพระพุทธเจ้าแต่เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธองค์เกิดขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วและพระพุทธศาสนาก็ได้เผยแผ่ไปยังดินแดนต่างๆของประเทศอินเดียด้วย
มีคนจำนวนไม่น้อยเวลาไหว้พระมักจะขอให้พระช่วยทำอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยคุ้มครองแต่ว่าจริงๆแล้วคุ้มครองให้เราไม่ได้หรอกเพราะท่านก็เป็นอิฐเป็นปูนเป็นเหล็กเป็นทอง แต่ว่าเวลาคุณลุงไหว้พระนะลุงก็มองว่าท่านเนี่ยมีอาการสงบนิ่งมีสมาธิเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาทรงไว้ซึ่งศีลเพราะฉะนั้นเราไหว้พระเนี่ย ทำให้เราได้คิดว่าเราควรจะปฏิบัติยึดถือศีลสมาธิปัญญาจะได้เกิดความเยือกเย็นและเราจะได้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์และถ้าใครเคยไปที่วัดจะเห็นคติธรรมติดไว้ที่ต้นไม้ด้วยล่ะคติธรรมเนี่ยว่าอย่างนี้นะคนไหว้พระเท่าใดไม่ถูกพระไหว้เปะประพระประดิษฐ์อิฐปูนปั้นใจกระจ่างแจ้งธรรมที่สำคัญพระจะพลันพบได้ในใจเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ต่อไปถ้าเล็กไหว้พระพุทธรูปเล็กจะนึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้เยี่ยม
ใช่แล้วล่ะจ้ะ และถ้าเรานึกถึงธรรมะก็จะทำให้เราทำแต่ความดี แล้วความดีนั้นก็จะคุ้มครองตัวเราเองด้วยจ้ะ
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันอีกทีดีไหม
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สำนักพิมพ์ อมรินทร์คอมิก